สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับพบกันกันหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้นะครับหนึ่งพามาชมครับตัว MG ห้า นะครับรถน้ำมันครับแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันตอนนี้หนึ่งต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่น MG ห้า ตอนนี้ดีมากเลยครับผมเพราะว่าส่วนลดนะครับต้องบอกว่าหลักแสนนะครับเพราะแล้วก็มีชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปเลยนะครับท่านใดที่กำลังหารถที่ต้องบอกว่าเป็นรถน้ำมันนะครับผมแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมก็หนึ่งขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ MG ห้า นะครับพื้นที่โดยสารกว้างขวางนะครับเดี๋ยววันนี้หนึ่งพามาชมทั้งภายในและภายนอกครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มจากทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับมีการแต่งชุดแต่ง Santo นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทำสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมตัวล้อนะครับก็จะให้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมก็มีคาลิปเปอร์สีแดงเป็นแบบนี้จากโรงงานเลยครับเสริมหล่อด้วยสเกิร์ต Santo นะครับผมมีโลโก้ Santo อยู่บริเวณด้านหลังนะครับผม ด้านท้ายต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับคุณลูกค้าเพราะว่ามีการแต่ง ตัวสเกิร์ตให้นะครับเป็นสเกิร์ต Santo นะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยครับผม มาดูภายในกันครับภายในเนี่ยต้องบอกว่าภายในเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีการ เดินคลิปสีแดงนะครับเพื่อความสวยงามครับวัสดุตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น piano black นะครับพร้อมกับอลูมิเนียมนะครับเพิ่มความสวยหรูหราและก็สวยงามมากๆเลยครับคันเกียร์ก็จะมีหุ้มหนังอย่างดีนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาครบเลยครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับหน้าจอกลางครับ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับดูแลสวยงามนะครับผมแล้วก็รองรับ Apple CarPlay and Auto นะครับผมแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับพร้อมพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ Multifunction หุ้มหนังอย่างดีครับผม ท่านใดสนใจนะครับตัว MG ห้า นะครับตอนนี้มีอยู่สองรุ่นนะครับตัวรุ่น D นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่น X เป็นรุ่นท็อปนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามแต่งหล่อจัดเต็มมากๆพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากเลยครับ สนใจติดต่อหนึ่งนะครับเบอร์โทรหนึ่งศูนย์แปดเก้า หกหกห้า เก้าเก้าเก้าแปดนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ